สวัสดีเจ้า มากินส้มตำกันจ้ะพี่ๆ ทุกคน สวัสดีเจ้า ตำส้มลำๆ เจ้า แซ่บ วันนี้มีบวบงูจ้ะ มีลวกกระทกรก ยอดกระทกรกกับอะไรนะ มะระขี้นกนะเจ้า มะระขี้นก แซ่บๆ ลำๆ มากินด้วยกันเจ้า ขนมเส้น ขนมจีนอันเนี้ยจ้ะ ซื้อมาตะกร้าหนึ่ง กินไม่หมดใส่ตู้เย็นไว้ แล้วตอนกินแล้วก็เอามาลวกเนาะ แต่ว่ามันขาดจ้ะทุกคน มันขาด สงสัยจะยังลวกไม่ถูกวิธี มันไม่เหมือนเส้นที่เราต้มเนาะ เส้นต้มมันจะเหนียว ตำส้มเผ็ดขนาดเจ้า ลำๆ แซ่บ มะระขี้นก ขมๆ กินตำส้มลำ กินไม่มีเบื่อ ส้มตำ ปูเนี่ยเขาบอกว่าตรงท้องมันเนี่ยค่ะ มันจะมีพวกพยาธิอยู่ใช่ไหม ใครรู้ตอบมาที ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะคะ จะชอบเอาข้าวเหนียวมาจิ้ม ข้าวเหนียวมาจิ้มตรงท้อง ตรงปูดองตรงเนี้ยค่ะ มันจะมีไข่เหลืองๆ ใช่ไหมคะ ก็ชอบข้าวเหนียวมาจิ้มกิน ทีเนี้ย ก็จะไปดูคลิปคนนั้นคนนี้ที่เขาให้ความรู้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็บอกว่าตรงเนี้ยมันจะมีพยาธิอยู่เยอะ หลังจากนั้นมาก็ไม่กล้ากิน ทำเป็นกระแดะ <laughs> ทำเป็นบ่กิน ทำเป็นกลัว แต่ไปซื้อส้มตำทีไรให้ใส่ทุกที ให้ใส่ปูดอง กินทีไรส้มตำปูปลาร้าทุกทีค่ะทุกคน แต่ไม่กล้าเอาข้าวเหนียวจิ้มเหมือนเดิมแล้ว กลัว มันเป็นเรื่องจริงไหมคะ ใครรู้ว่าจริงหรือไม่จริงเท็จแท้ยังไง ช่วยแจ้งความเท็จจริงให้ฟังหน่อยค่ะ เพราะจริงๆ แล้วเป็นคนชอบกินตรงท้องปูแบบนี้มาก เพราะมันอร่อย เอาข้าวเหนียวนะคะ จิ้มจิ้มจิ้มเข้าไป ติดมันสีเหลืองๆ เข้ามา โอ้ย อร่อย อร่อยเวอร์ อร่อยสุด อยากกิน อยากกิน